เรื่องนี้เป็นเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งครับ กับบทเรียนจากชายชราที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปเลย เรามาลองหาคำตอบกันนะครับ ผ่านเรื่องราวของชายหนุ่มที่ชื่อว่าลม ในหมู่บ้านเล็กๆเนี่ยลมเขาก็รู้สึกว่าต้องรีบทำเงินให้ทันคนอื่นนะครับ และข้างในร้านนั่นเองครับ ชายชราผมขาวคนหนึ่งกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของลมไปเลย ชายชราคนนั้นก็ยื่นถุงผ้าธรรมดาธรรมดาให้ แล้วเรียกของข้างในว่าเมล็ดเงินคำสั่งก็ง่ายๆครับ แต่กลับส่งพลังมากให้ลมทำตาม ลมก็เลยถามว่าจะเห็นผลเมื่อไหร่ แต่คำตอบที่ได้กลับเป็นเหมือนปริศนาธรรมซะงั้น ลมก็เริ่มทำตามที่บอกเลยครับ แต่เวลาผ่านไปกลับแทบไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลง ความใจร้อนมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเกือบจะทิ้งทุกอย่างไปแล้ว แต่แล้วเขาก็นึกถึงคำพูดของชายชราขึ้นมาได้ เลยมีแรงทำต่อไป วันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่า ลมก็ยังคงปลูกต่อไปเรื่อยๆ ด้วยความเชื่อมั่น ในที่สุดนะครับความทุ่มเทของเขาก็เริ่มแสดงผลให้เห็นแล้วครับ ใช่แล้วครับ ทุกอย่างมันเริ่มจากเรื่องง่ายๆ แค่การปลูกวันละเมล็ดนี่แหละ นิสัยง่ายๆที่ทำทุกวันนี่แหละครับที่เปลี่ยนที่ดินเล็กๆ ให้กลายเป็นสวนสีทอง พอเพื่อนๆมาถามถึงเคล็ดลับคำตอบของลมก็ง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลย และชายชราก็กลับมาครับ เพื่อเฉลยความหมายที่แท้จริงของเมล็ดเงิน บทเรียนสำคัญก็คือ มันไม่ใช่การทุ่มทำทุกอย่างในครั้งเดียว แต่เป็นความสม่ำเสมอ ชายชราอธิบาย สาม ขั้นตอนสำคัญครับ ที่จะนำไปสู่ความมั่งคั่งได้ และบทเรียนสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือ พลังของการเริ่มต้นให้เร็วนั่นเอง นิทานเรื่องนี้ก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ครับว่าเมล็ดเงินของเราได้เริ่มปลูกกันแล้วหรือยัง